โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ อยู่กับผมรายการอู้หวา Channel นะครับผม ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในช่วงสอนลง mod นะครับผมคือ mod วันนี้ที่ผมจะมาสอนลงก็คือ mod รถอีกแล้วนะครับผมก็ในคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมก็ผมก็ได้ทำการสอนลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเอาแบบ ให้มันเข้าใจง่ายนะครับผมเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ ตอนนั้นผมก็เป็นแบบงงๆเออๆหน่อยนะครับผมโอเคในวันนี้ผมจะมาสอนลง mod รถแบบ add-on กับที่ไม่ใช่ add-on นะครับผมโอเคที่ไม่ใช่ add-on ยังไงล่ะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมอาจจะอธิบายให้ฟังนะครับผมก็อย่างแรกเดี๋ยวผมจะมาสอนลงแบบ mod รถแบบ add-on ก่อนนะครับผมโอเคอย่างแรกที่ท่านผู้ชมต้องมีเลยนะครับผมก็คือ OpenIV เลยครับผมอ่า OpenIV ตัวนี้นะครับแล้วก็ Gta V นะครับผม Gta V ก็คือ Gta V นี่แหละฮะอ่า Gta V แล้วก็อย่างที่ สาม ก็คือ อ่าตัว mod นะครับตัว mod รถที่ท่านผู้ชมต้องการเลยนะครับผมก็ mod รถที่ผมต้องการนะครับผมก็จะเอาเป็น Lamborghini นะครับผม Lamborghini ตัวนี้เนาะเอาเป็นแบบตัวอย่างก่อนนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็ไปหาดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับจะเป็นในเว็บอ่าอันนี้ก็ได้นะครับเป็น จี ที เอ จี ที เอ Mod ก็ได้นะครับผมนะ อ่าพวก จี ที เอ Mod นี้มันก็ได้นะครับผมเนี่ย จี ที เอ Mod แบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมก็ลองไปหารถที่ท่านผู้ชมอยากได้ดูนะครับผมหรือว่าจะเป็นของ จี ที เอ inside dot com ก็ได้นะครับผมอ่าจะเป็นเว็บไหนก็ได้นะครับโอเคงั้นผมจะเลือกเป็น จี ที เอ Inside กันแล้วกันนะครับผมนะโอเคเมื่อเราได้รถที่ต้องการแล้วนะครับเราก็กดดาวน์โหลดกันเลยนะครับผม อ่าก็จะสอนแบบอย่างละเอียดเลยนะครับผมก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ โอเคก็ในเมื่อมันดาวน์โหลดมานะครับผมก็จะได้มาเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับผมน่ามันน่าจะอยู่เดสก์ท็อปผมหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เหรอโอเคไม่เป็นไรงั้นเราจะดึงมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผม โอเคเราจะดึงมาไว้หน้าเดสก์ท็อปเนาะโอเคก็อย่างที่สามก็คือ mod รถที่เราต้องมีนะครับผมโอเคก็อย่างที่สี่นะครับผมคือ mod พื้นฐานใน Gta V นะครับผมก็ลองไปหาดูหลายๆคลิปเขาสอนลงดูนะครับผมเพราะว่าในช่องผมยังไม่ได้สอนเนาะโอเคก็ก็จะมีประมาณนี้ครับก็อย่างแรก Gta V อย่างที่สอง OpenIV แล้วก็อย่างที่สามก็คือตัว mod แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ mod พื้นฐานนะครับคือว่าแบบเป็นพวก mod เสกรถเสกเงินอะไรแบบเนี้ยอ่าก็อันนั้นก็เป็น mod พื้นฐานนะครับโอเคในส่วนนี้เราก็ทำการกาออกไปได้เลยนะครับผมโอเคเราก็ได้ตัว mod มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค mod ตัวนี้ผมจะมาสอนแบบ add-on ก่อนนะครับผมก็ทำการแตกไฟล์ของตัว mod ออกมาก่อนนะครับผมอ่าแตกไฟล์ออกมา โอเคเมื่อได้ไฟล์มันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผมก็ให้เข้า OpenIV ฮะโอเคผมเข้า OpenIV แล้วก็เลือกไปที่ Windows นะครับผมอ่า โอเครอแป๊บนึงนะครับผมพอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยให้เรากด Edit Mode นะครับผมอ่ะกดไปที่ Edit Mode เพื่อที่ทำการแก้ไขนะครับผมโอเคแล้วก็พับเอ่อ OpenIV ไปก่อนนะฮะโอเคแล้วเราก็มาที่ mod ตัวที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับผมก็เข้ามาของในเอ่อ mod mod รถของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับโอเคเมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคของบางคนก็อาจจะเป็นชื่อรถแล้วก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับผม เอ่อเนี่ยก็จะเจอแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมแบบเห็นไฟล์ตัวไหนแล้วที่มันเป็นชื่อรถอะถ้ากดเข้ามาแล้วมันเห็นคำว่า ดี แอล ซี ดอท อาร์ พี เอฟ เนี่ยคือนั่นแหละฮะก็คือแบบตอนนั้นก็คือชื่อรถของท่านผู้ชมเลยนะฮะถ้ากดเข้ามาแล้วเห็นเลยอะตรงนั้นคือชื่อรถของท่านผู้ชมนะฮะโอเคในเมื่อท่านผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะของผมมันมันบอกว่าเอ่อเข้าไปที่ไฟล์ใช่ไหมฮะแล้วก็อัปเดต แล้วก็ เอ็กซ์ หกสิบสี่ แล้วก็ ดี แอล ซี Pack ใช่ไหมฮะโอเคผมก็เข้าตามเลยนะครับผมก็เข้ามาที่ OpenIV นะครับผมโอเคเข้ามา OpenIV แล้วมันมันบอกว่ายังไงนะเมื่อกี้ เข้ามาที่ไฟล์ใช่ไหมตรงนี้มันแค่บอกเฉยๆนะครับผมก็เข้ามาปุ๊บเข้าไปที่อัปเดตนะครับผมก็เข้าไปที่อัปเดตตัวนี้ครับเข้าตามผมเลยนะครับอัปเดตนะครับโอเคแล้วมันก็บอกว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ อ่าเราก็เข้ามาที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ตัวนี้นะครับผมอ่าเข้ามาที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ แล้วก็ ดี แอล ซี Pack นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะฮะ ดี แอล ซี Pack ก็กดเข้าไปเลยฮะอ่าพอกดเข้ามาปุ๊บ ก็ก็จะเห็นในตัวชื่อรถของเราใช่ไหมฮะท่านผู้ชมเราก็กดเข้าไปก่อนนะฮะดูเช็คเพื่อดูว่ามันใช่หรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าใช่นะก็ทำการลากชื่อตัว mod รถของท่านผู้ชมเข้าไปเลยนะฮะเข้าไปในที่ ดี แอล ซี Pack นะครับผมก็ลากเข้าไปเลยอ่าก็ลองเลื่อนดูนะครับว่ามันเจอหรือเปล่าอ่าเจอนะครับผมนะอยู่ข้างล่างนี่เองนะครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ทำการ กดย้อนกลับมานะครับในหน้า OpenIV นะในตัว ดี แอล ซี Pack เนี่ยกดย้อนออกมานะครับผมก็กดย้อนออกมาอีกนะครับผมอ่าให้อยู่ในหน้านี้นะครับไม่ให้ไม่ให้มันให้มันเห็นคำว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับผมโอเคแล้วเราก็ เข้าไปที่โฟลเดอร์รถ mod ท่านผู้ชมนะครับผมโอเคอ่าแล้วเข้าไปที่คำว่า readme นะครับผมของท่านผู้ชมมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบตอนของคนมีก่อนนะฮะถ้าใครมี readme นะครับผมก็กดเข้าไปนะฮะอ่าก็ลองเลื่อนหาคำว่าเอ่อ item นะครับผมเนี่ย item เนี่ย ถ้าสำหรับคนที่มี readme นะครับผมนะก็กดหาคำว่า item นะฮะ นี่ item ตัวนี้เลยก็ก๊อปก๊อปไปเลยนะครับผมก็คลิกขวา copy เลยนะครับผมอ่าแล้วเขาให้ท่านผู้ชมมาที่ OpenIV นะครับแล้วก็กดคำไปที่ update dot R P F นะครับผมกดเข้าไปฮะ อ่าแล้วก็กดตัวนี้ครับ show in mod folder นะครับผมโอเคเพื่อที่ให้มันการทำการแก้ไขได้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ common นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ data อ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาแล้วท่านผู้ชมก็จะถ้าท่านผู้ชมก็จะเห็นคำว่า ดี แอล ซี นี่นะครับผมนะตัวนี้เลยเนี่ย นี่ตัวนี้เลยนะฮะดูดีๆนะครับผมอ่าก็ให้กดคลิกขวานะครับผมแล้วก็ edit นะครับอ่าพอพอ edit เข้ามาก็จะเห็นคำว่า item อะไรแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมในพวกตัวนี้ก็จะเป็นพวกรถนั่นนะฮะ ก็จะเป็นพวกชื่อรถต่างๆที่เราลงไว้นั่นนะฮะโอเคก็ให้ท่านผู้ชมมาที่บรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะฮะเนี่ยบรรทัดสุดท้ายตรงใกล้ๆกับคำเนี่ย นี่อ่าก็ให้ท่านผู้ชมกดมาตรงนี้แล้วก็ enter ลงมานะครับผมก็ให้เอาชื่อคำว่า item ที่เราไปก๊อปมาจาก readme อ่ะตรงเนี้ย ก็วางเลยนะผมนะอ่าวางไปเลยอ่าประมาณนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เรากด save เลยนะครับผมอ่ากด save โอเคมาเดี๋ยวจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่ไม่มี readme นะครับผมก็ง่ายๆฮะคือก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่ไอ ตรงตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะท่านผู้ชมกดเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิมอ่ะให้กด edit เหมือนเดิมให้เข้ามาตรงเนี้ยอ่าสำหรับคนที่ไม่มี readme นะก็ง่ายๆฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมก๊อปส่วนไหนก็ได้นะในพวกรถเนี่ยก๊อปส่วนไหนก็ได้เอามาหนึ่งอันนะครับผมอ่าสมมติท่านผู้ชมกดก๊อปมาใช่ไหมก๊อปมาปุ๊บ อ่าเดี๋ยวจะลบตัวนี้ออกไปเลยละกันนะฮะลบตัวนี้ออกไปแล้วกันเนาะจะทำเป็นตัวอย่างแล้วกันอ่าท่านผู้ชมก๊อปมาเลยใช่ไหมก๊อปตัวนี้มาปุ๊บแล้วก็วางอ่าแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ตัวชื่อรถ mod ท่านผู้ชมอ่ะอ่ะชื่อชื่อรถ mod ที่ก่อนจะเข้ามาถึงตัวเนี้ยอ่าก็ให้ก๊อปไปเลยฮะ ก๊อปชื่อตรงนี้ก๊อปปี้มาเลยนะฮะอ่าก๊อปปี้มาแล้วก็มาวางตรงนี้นะฮะนี่ระหว่างกลางตัวที่มันจะมีแท็กเปิดแท็กปิดเนี่ยตรงที่มันเป็นแบบเนี้ยอ่าก็ให้เราวางเลยนะฮะอ่าแบบนี้ประมาณนี้แค่นั้นฮะสำหรับคนที่ไม่มี readme นะฮะคือมันแตกต่างกันยังไงเหรอคือมันก็ไม่แตกต่างอะไรมากหรอกฮะคือถ้าถ้ามี readme เนี่ยเราก็สามารถก๊อปได้ใช่ไหมอ่าแล้วถ้าเกิดไม่มีอ่ะเราก็ก๊อปเหมือนกันฮะเออมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอกฮะอ่าถ้าเราได้แบบนี้แล้วเราก็กด save เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ารถที่ผมลงเนี่ยมันจะติดหรือเปล่านะครับผมโอเคเราไปเจอกันในเกมนะฮะ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเอ่อเข้าไปที่ตัวเมนูนะครับผมหรือว่า mod พื้นฐานของท่านผู้ชมนั่นเองนะก็เข้าไปกันเลยนะครับของผมของผมเป็นเมนูนะครับผมในเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรามาที่อันที่สามนะครับผมคือจะเป็นในหมวดของในการเสกรถนะครับผมแล้วก็เมื่อเข้ามาที่อันที่สามแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนไม่ในอันที่สองนะครับอ่าแล้วก็เลื่อนไปอันสุดท้ายเลยฮะ input input mode in input mod mod mode mode อะไรสักอย่างนะฮะอ่ะเราก็กดเข้าไปนะครับคือตรงนี้มันก็จะเป็นการที่จะแบบให้เราใส่ชื่อรถที่เราลงไปนะครับผมเป็นชื่อ mod รถของเราอ่ะเออของผมมันเป็น mod รถไอ้ Lamborghini ใช่ไหมผมก็จะใส่ชื่อตัวรถเอ้ตัวรถของผมไปนะครับผมที่มันเป็นไฟล์โฟลเดอร์ที่ก่อนที่จะเข้าไปหาตัว ดี แอล ซี นะฮะอ่าเราก็ใส่ไปเลยนะครับชื่อรถของผมก็จะเป็นเอ่อ H U R แล้วก็ A C A N S T นะครับผมก็ใส่ให้มันถูกนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ถูกเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับผมโอเคเรากด enter ไปเลยนะครับผมอ่าเมื่อกด enter ไปเราก็จะได้รถที่เราลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่ารถคันนี้นะครับที่ผมลงไอตัว mod มานะครับผมก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ add-on ที่ผมสอนลงนะครับผมอ่ามันก็ง่ายๆครับผมวิธีการลงมันก็ลงง่ายๆครับผมมันไม่ได้มีอะไรที่แบบยุ่งยากเลยนะครับผมให้เราทำบ่อยๆนะมันถึงจะมันถึงจะชินนะครับผมอ่าถ้าเราแบบเพิ่งมาดูในครั้งแรกอ่ะมันก็จะเป็นงงๆหน่อยนะครับผมก็ให้ผู้ชมลองลงเรื่อยๆนะครับผมทำเรื่อยๆมันถึงจะชินแล้วก็มันจะดูแบบง่ายมากเลยนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเอ่อลงแบบรถ mod add-on นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดู วิธีลงแบบที่มันไม่ใช่ add-on กันเลยดีกว่านะครับไปครับผม เอาละครับมาวันนี้เอ่อต่อไปผมก็จะมาสอนแบบที่เป็นตัว mod รถที่มันไม่ใช่ add-on นะครับผมก็มาอย่างแรกเลยก็ให้ท่านผู้ชมไปหารถที่ท่านผู้ชมอยากจะได้นะครับผมโอเคผมก็ได้รถที่ผมอยากจะได้แล้วนะครับมันก็เป็นรถที่มันไม่ใช่ add-on นะครับผมก็รถที่มันไม่ใช่ add-on ที่ผมเอาในวันนี้ก็จะเป็นรถ อาร์ สิบห้า นะครับ Yamaha อาร์ สิบห้า นะครับผมก็เอ่อถ้าใครสงสัยก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะดูยังไงที่แบบ add-on กับไม่ add-on นะครับผมก็ดูง่ายๆเลยนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะเอ่ออย่างเช่นคันนี้ก็ได้โอเคคันตัวเวฟอ่า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยคือมันดูง่ายๆนะคือตัวคนทำ mod น่ะเขาจะเขียนบอกนะครับตรงนี้ว่าเนี่ยเป็น add-on เนี่ย add-on นี่คือเป็นรถ mod add-on นะฮะส่วนที่ไม่ใช่ add-on น่ะเขาจะเขียนมาเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ยเนี่ยหรือว่าแบบไม่ไม่มันจะไม่มีคำว่า add-on นะฮะเออคันนั้นจะเป็นตัวรถ mod ทับนะครับผมที่มันมีอยู่ในเกมแต่เขาทำเป็นแบบ เป็นภาพออกมาวาดออกมาอะไรแบบเนี้ยเออโอเคมาก็ท่านผู้ชมก็เอารถที่ท่านผู้ชมอยากได้เลยนะครับผมก็เป็นคันนี้นะครับผมก็จะดาวน์โหลดมาเลยนะฮะอ่าผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ดาวน์โหลดอีกครั้งนึงโอเคเราก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะอ่าแล้วก็กาออกไปฮะโอเค โอเคเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับก็แตกไฟล์ออกมาเลยฮะอ่าแตกไฟล์ออกมาเข้าไปนะฮะ อ่าเอ่อไฟล์ที่มันเป็นรถ mod ทับอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ยมันจะเห็นอยู่ประมาณนี้เลยนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยอ่ะมันจะไม่มีคำว่าแบบที่มันให้เข้าไปในโฟลเดอร์แล้วก็จะเห็นไอ้ ดี แอล ซี อะไรสักอย่างอ่ะมันจะไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีแค่เนี้ยอ่าโอเคก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ OpenIV เลยครับผมเหมือนเดิมเลยฮะเข้าไปที่ OpenIV เข้าไปเลย โอเครอแป๊บหนึ่งฮะ อ่าพอเข้ามาที่ก็ให้กด Edit Mode นะครับผมโอเคกด Edit Mode มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้ดูดีๆนะครับผมนะถ้าใครไม่ไม่ไม่เข้าใจก็เข้ามาที่ตัว readme ก็ได้นะที่เขาเขียนคำว่า install หรือว่า readme อะไรสักอย่างอ่ะอ่าเขาก็จะเข้ามาบอกนะครับก็วิธีเลยนะครับผมก็ให้เขาเขาบอกว่าให้เข้ามาที่ เอ็กซ์ หกสิบสี่ อี ดอท อาร์ พี เอฟ อ่าแล้วก็มาดูตรงมุมนี้นะครับผมอ่าหาคำว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ อี นะครับผมอ่าเจอแล้วตรงนี้นะครับผมเราก็เข้าไปเลยนะฮะอ่าแล้วกด show in mod folder นะครับผมโอเคพอเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าอะไรต่อเข้าไปที่ level นะครับผม level ก็ตัวนี้เลยนะฮะเข้าไป level อ่าแล้วก็มาที่ จี ที เอ ห้า นะครับผมอ่า จี ที เอ ห้า ก็คือข้างล่างนี่เลยนะฮะแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยตัว .rpf เนี่ยผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะโอเคก็ตัวสุดท้ายเลยนะฮะอ่ากดเข้ามาปุ๊บอ่ามันก็จะเข้ามาเจอแบบพวก เอ่อพวกรถหลายๆแหล่ใน จี ที เอ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมโอเคเราพอเราเข้ามาเจอตรงนี้แล้วนะครับผมก็ให้เรามาที่ mod folder รถที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับผม อ่าก็ให้ท่านผู้ชมกดก๊อปนะครับผมก๊อปตัวชื่อรถท่านผู้ชมนะก๊อปแค่ตัวนี้นะผมนะไม่ต้องก๊อปคำว่า .yft นะไม่ไม่ไม่ต้องก๊อปนะฮะอ่าให้เราก๊อปแค่ชื่อตรงนี้นะครับผม โอเคเราก็ก๊อปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ ก็ให้มาที่ตรง search นะครับผม search ตรงนี้เราก็วางเข้าไปเลยนะฮะ อ่าวางเข้าไปมันก็จะเข้ามาที่ชื่อรถ ของคันนี้เลยนะครับผมชื่อรถของคันเนี่ยที่เราเอามาเออมันก็จะเป็นชื่อรถถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเป็นรถอะไรก็กดเข้าไปดูนะฮะ อ่ะมันก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะฮะมันจะเป็น mod ทับเข้าไปนะครับผมโอเคก็ให้ท่านผู้ชม ลากสามตัวเนี่ยหรือว่าลากมันจะมีกี่ตัวของท่านผู้ชมก็ลากเข้าไปเลยนะครับผมอ่าแล้วผมก็จะบอกข้อเสียของแบบเป็นรถที่มันไม่ใช่ add-on ก่อนนะครับผมคือข้อเสียของมันจะ มันจะทำให้เกมหลุดได้นะครับผมเกมเด้งออกได้นะครับนี่คือข้อเสียของมันเลยนะครับเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบลงที่มันไม่ใช่ add-on นะผมแนะนำแนะนำเลยคืออย่าลงแต่ว่าถ้าใครแบบอยากลงก็จะสอนนะครับผมอ่าโอเคก็ให้ลากเข้าไปเลยนะครับผมถ้าใครกลัวมันแบบมันหลุดก็สามารถสำสำรองไว้ได้นะครับผมก็ลากทั้งสามไฟล์นี้ออกมาก็ได้ฮะถ้าแบบถ้าเกิดแบบใครกลัวมันหลุดนะฮะโอเคก็สำรองไว้ก็ให้ลากตัวนี้เข้ามาเลยนะครับผม โอเคลากมาปุ๊บอ่ามันก็จะแบบตัวไฟล์ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมโอเคเราก็กดดูนะครับผม อ่ะกดดูอ่ะเห็นไหมมันก็มาแล้วเป็น mod ที่แบบเป็น mod รถทับนะครับผมโอเคก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แค่นี้นะครับผมอ่ะก็ออกจาก OpenIV ได้นะฮะ อ่าโอเคก็หลังจากออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้จำชื่อตัวนี้ไว้นะครับผมชื่อรถตัวนี้นะฮะเราก็ไปพิมพ์ในเมนูเอาเลยนะผมนะเป็นชื่อตามนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Gta V กันเลยนะครับผมโอเคไป มาครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน จี ที เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการเปิดเมนูขึ้นมาเหมือนรถ add-on เลยนะครับผมก็เข้ามาที่ในการเสกรถเลยนะครับผมโอเคพอเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อรถที่เราลงไปเลยนะครับผมของผมก็จะเป็น เอ เค ยู เอ็ม เอ นะครับผมก็กด enter ไปเลยนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะคือเนี่ยคือข้อเสียของมันเลยนะครับผมเพราะว่าแบบเห็นไหมคือมันหลุดแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมอ่ามันหลุดเห็นไหมคือรถที่มันเป็น mod ทับอ่ะผมไม่ค่อยจะแนะนำนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เกมเด้งบ่อยนะครับผมเด้งบ่อยแล้วคือแบบเผลอๆท่านผู้ชมเข้าเกมไม่ได้เลยด้วยซ้ำยังดีนะที่ผมเข้าเกมได้อะแต่ว่าจะเสกออกมันมาจะเสกมันออกมาใช้ไม่ได้นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะจะเข้า จี ที เอ ดู Gta V ให้ดูไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันหลุดนะครับผมนะก็นี่ก็คือข้อเสียของมันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะเอ่อมันจะเร็วจะช้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็แบบพยายามจะพูดให้มันละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายมากที่สุดแล้วนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม อยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย